พี่น้อง บ่เห็นหน้าอันยายยามโดนแล้ว คิดฮอดข่อยบ่ สวนมันก็แม่นของข่อย ดอกไม้ก็แม่นของข่อย
เดี๋ยว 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 สวนดาวเรืองนี่สวนเจ้าติยาย
จ้า
โอ้ อันที่เจ้าหายไปนี่คือ
อยู่นำเวียก
อยู่นำเวียกธุรกิจดอกดาวเรืองนี่นะ
จ้า
ป๊าดติโต
งามคือเจ้าของมันบ่
งามอยู่ อันเจ้าก็ไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่ตินั่นน่ะ
จ้า
โอ้ย
ไปเปลี่ยนใหม่เท่บ่
ปลูกนี่ใช้เวลาปลูกเป็นเดือนเลยแม่นบ่ๆ
เดือนหนึ่งเต็ม
โอ้ คือออกดอกเร็วแท้นี่
เอามันออกดอกตัวก็
ซื้อมาก็ออกได้ติ
ซื้อมามันก็ลางอันก็ดอก ลางอันก็บ่ทันดอก
<laughs>
ก็เลยเร่งปุ๋ยมันนี่นะ
ติ อ่ะ แล้วหดน้ำจังใดเนี่ย หดน้ำจังใด
หดน้ำก็หดแต่ตอนแลง เร่งดอกน้ำสู่เช้าสู่แลง
ติ
จ้า
โอ้ เจ้าคือธุรกิจเจ้าคือยิ่งใหญ่แท้
ใหญ่ตัว
ป๊าด คักเนาะ
ขายก็บ่ได้กำไรจักเทื่อ
เอาเป็นหยังคือว่าบ่ได้กำไร
บ่ได้ตัว มันหายเบิด
ติ อันแล้วอันนี้คือหยังนี่
ป่ามัน
ป่ามัน
จ้า
ป๊าด
ข่อย
ป่ามันเหมือนนี่นะ
แม่นเบิด
ของเจ้าติเนี่ย
จ้า
ป๊าด จักไร่นี่
โอ้ย ก็เฮ็ดไว้ให้เขาเนาะ
เฮ็ดไว้ให้เขา
จ้ะ
ป๊าด เจ้าคือรวยแท้ยาย
โอ้ย บ่ได้รวยเด้อ รวยแต่เจ้าของเขา <laughs> รวยแต่เจ้าของเขา
รวยแต่เจ้าของเขา อ๋อ ของเขา
จ้า
บ่แม่นของเจ้า
จ้า
อ๋อ ของเขาติ
จ้า
โอ้ย ข่อยก็นึกว่าแต่ป่ามันของเจ้า
ว่าเบิ่งให้เขา
เบิ่งให้เขาติ
จ้า
อ๋อ มายืนเบิ่งซื่อๆนี่นะ
มายืนเบิ่งตัว ย่านควายย่านงัวกินเนาะ
ติ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง
บ่ต้องจ้า
อันนี้อันป่ามันไอ้กำลังอันนี้เนาะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มื้อนี้พาเรามาชมสวนดอกดาวเรืองนะ แต่ว่า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คิดเห็นอดีตแต่ก่อนเนี่ยน่ะ เคยได้คุยบ่าวคุยหยังก็คุยไปจน มาเห็นดอกไม้ก็จะแม่นงาม จะแม่นคิดฮอดเขาเด้ แม่ใหญ่จ่อยเอ้ย จะแม่นมันคิด จักคิดเฮ็ดหยังดอก
คิดฮอดผู้บ่าวติ
จ้า
อ๋อ
กินนั่นนะ อ๋อ ความจ๋าความเบา
ติ
เขาก็เว้าม่วนเว้าหวานนำ
คิดฮอดผู้บ่าว เห็นป่าดอกไม้นี่แล้วคิดฮอดผู้บ่าวว่าติ
จ้า
ป๊าด คักแท้
โพดมันเหลือ
เออ มันโพดมันเหลือเนาะ จ้า คันย้อนอดีตได้คือสิดีเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้อยู่โตคนเดียว
ซุมื้ออยู่คนเดียว
ติ
อยากไปไสก็ไปได้
ว่าสิพาไปหาหน่อไม้ก็บ่ทันได้ว่าง
จ้ะ จั่งค่อยไปล่ะ เอื้อยกำลังเร่งเวียก
กำลังเร่งเวียก กำลังเร่งดอกไม้นี่ติ
จ้ะ
ธุรกิจ นักธุรกิจยิ่งใหญ่
โอ้ย เบิ่งให้แต่เขา
เบิ่งให้แต่เขา
จ้า
ฝากเบิ่งแม่ใหญ่ยามแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งแม่ใหญ่จ่อยแหน่
จ้า
แม่ใหญ่จ่อยของเฮานี่แหละ ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่ เปลี่ยนทรงผมมาใหม่พี่น้อง จะเบิ่งเอาเด้อพุ่นน่ะ
เท่บ่
เท่อยู่ เท่อยู่ คิดฮอด บ่แม่นหยังดอก คิดฮอดก็เลย
คันคิดฮอดแม่ใหญ่ยามก็โทรมาหาแหน่เด้อ
<laughs> ไอ้โทรฮอดผู้ใดนั่งอยู่น่ะ คิดฮอดพระเอกลิเกติ
คิดฮอดพระเอกลิเกก็เลยนั่งเบิ่งสวนดอกไม้
โอ้
ฮ้อนก็ฮ้อนหลาเอ้ย
คิดซะว่าอันเป็นนางเอกลิเกติ
จ้า
ก็ให้พระเอกลิเกย่างมาพ้อประมาณนี้ติ
จ้า
โอ้ย คักแท้
ไปมานั่งคิดเบิ่ง
ท่ามกลางสวนดอกดาวเรืองนี่ก็งามเนาะ
งาม
งามคักอีหลี อุ้ย
งามจนว่าคือเอื้อยละ
เดี๋ยวตั้งกล้อง งามคือเอื้อยนั่นล่ะว่าติ
จ้า
โอ้ คักแท้
มาเผาซุมื้อ
ติ อ่ะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องกันเด้อเนี่ย ตั้งกล้องเก็บดอกดาวเรืองก่อนพี่น้อง
จ้ะ
ตั้งกล้องกับแม่ยามก่อน
เก็บ
สวัสดี สวัสดีจ้า ใส่เก็บได้หลายปานใด
ได้เท่านี้ล่ะ
โอ้ ได้ซ้ำเนี่ย
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด
จ้า
อ๋อ ซ้ำนี่ก็ได้หลายแล้ว ข่อยขิวแม่พี่น้อง ข่อยเป็นคนที่ว่าอยู่กับอัน
ดอกไม้ไม่ได้
ดอกไม้บ่ได้ เจ้าอยู่ได้บ่
บ่เป็นหยังเลยล่ะ
แต่ว่าข่อยนี่สิขิวนะ ขิวดอกไม้นะ
หอมดอกขะยอม
หอมดอกลำดวน
หอมดอกกระถิน
<laughs> หอมดอกดาวเรืองตั๊ว
เออ หอมดอก
พี่น้อง ดาวเรือง โอ้ย อยู่ท่ามกลางป่าดาวเรืองนะจ๊ะเนี่ย
อยู่นำป่านี่
อยู่นำป่าดาวเรือง
เก็บซอย เขาเก็บเขากะจ่ม
เออ
เขาว่ามันบ่หอม
ว่ามันบ่หอมมาเต
อันผู้พี่มันละดุดฮ้อนดุดแดดดุดดมอยู่ พี่น้องเอ้ย จะแม่น จะแม่น จะแม่น
โอ้ย งามเด้อยาย งามงามมื้อนี้
งามอยู่ติ
งาม เออ
ว่า
พุ่นนะ พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นนะ
เก็บนำกะดมพร้อม
เก็บนำกะดมพร้อม
ชีวิตเด็กสวนดอกไม้
พุ่นน่ะร้องเพลง
จะเจ็บไปไหน จะขายไม่ได้ นั่งคิดนั่งเศร้า ไปโกนกะปูได้สามโต เมื่อยเจ้าของ
หมดเงินไปเพราะพระเอกลิเก
หมดเงินไปกับลิเก พระเอกเอ้ย ว่าตั๋ว
60 บาทว่าติ
60 บาทพี่น้องเอ้ย
กว่าค่อยสิหาได้ว่าติ
เพื่อสิหาได้เทื่อละบาท บาทหนึ่งยังบ่ติดถุง
บัดนี้
โอ้ย
บัดนี้คันสิไปเบิ่งลิเกบัดนี้ เอาตังเสี่ยงไว้อยู่บ้านเด้อ
จ้า
บ่ต้องเอาไป
เอาไปมันเบิด
คันเอาไปแล้วมันหมดเลยนั่นแหละ
จ้า
อู้ พี่น้อง
ลงมาเฮ็ดหยัง
ใส่เบิ่ง เฮ็ดงามๆ คือจั่งนางเอกลิเกเบิ่ง ใส่ เฮ็ดใส่หมวกงามๆ เบิ่ง ยิ้มหวานๆ เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง
งามบ่
โอ้ย สาวงาม สาวงามท่ามกลางสวนดอกไม้ตัวเนี้ย โอ้ย จ้า สุดยอด สุดยอด สุดยอด
แดดก็แดดน้องเอ้ย
บ่มีแดดแล้ว แดดหายแล้ว
ใช่ น้องก็เก็บดอกไม้ก็จ่มว่าแต่บ่หอม
เออ จังซั่นตัวเนาะ
อันนี้มันก็ดอกซ้อน ดอกมะลิเหมือนดอกมะลา แตงโมมาใส่แตงกิ่ง แตงกิ่งมาใส่มะละ โอ้ย พอแล้วน้องเอ้ย
พอแล้วน้องเอ้ย
บ่ฮู้
ไปให้เบิ่ง พี่น้องจะให้เบิ่งนี่ สวยงาม สวยงามพี่น้อง
งามบ่พี่น้อง แม่ใหญ่จ่อยนั่งตรงมองเลย ลุกบ่ขึ้น
ธุรกิจ ธุรกิจของแม่ใหญ่จ่อยตัวนี้
เอ้ย
บ่แม่นดอก เว้าเล่นซื่อ บ่แม่นของเพิ่นดอก อันมาใส่ถ่ายเพิ่นซื่อนะ
นั่งเมื่อยโมโกตากแดดเบิดอารมณ์
อ่ะ ลำให้ฟังจักก่อนนะ ก่อนจะไปเนี่ย
เบิดความหวังสิว่าอันใดน้อน้อง
จัดไป
สองพวงแก้มสีอมพูเจ้าให้ตรงเด้อนางเด้อ เออ
เอาให้จบ
เหมือนแม่ใหญ่จ่อยสินั่งลำอยู่นี่ เป็นสวนดอกไม้แน่นอน บ่ตั๋วดอกพี่น้อง ความจาเว้าให้เก่ง ขอให้เบิ่งแม่ใหญ่จ่อยไปเรื่อยๆ ให้ดังไปเรื่อยสู่เสมอ เออ เออ เอ้ย เมื่อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นั่งเมื่อยตากแดด
โอ้ย คักเลย
ขึ้นไปไม่ได้
ใส่แดด
จะคลานดูก่อน จะคลานดูก่อน เหมือนจะเดินทาง จะเดินทาง ไปก่อนนะ บ๊ายบายนะน้องนะ
ลิเกเข้าสิงเลย
ไม่รีรอ ไม่รีรอ พี่ไม่คอยน้อง เออ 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 เออ
ลิเกเข้าสิงแล้วพี่น้อง
ตะเลงเตงเตง ตะเลงเตง บ๊ายบาย
ลิเกเข้าสิงแล้ว ลิเกเข้าสิงแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า